สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชายหาด สวยมาก วางก่อน ดูเชอรี่ สบายมากเลย โอ้ยเชียร์สแปมมาใส่แว่นแต่ยกวินฮอไลฟ์แฟมนู้นเตย อุ้ยสวยมาก ขอไลฟ์5 นาที มา Värmdö นะคะ โอ้ย สวยไหมคะทุกคน จะให้กลับไปดูเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวจะพาไปดู sexy man พาไปดูตูด ดู sexy man หล่อไหมคะ หล่อไหม หล่อไหมคะ
Uy, ang lamig na. Magtula nga tayo. Magtula tayo daw. Ayoko na. Napakalamig. Magtula muna tayo, Day. Day. Magtula muna tayo.
เดี๋ยวจะไปดูน้ำก่อนนะคะ ว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็น เด็กๆเล่นกัน โอ้ น้ำไม่เย็นมาก น้ำไม่เย็นมาก
Ay, ang lamig niya.
สวยงามมาก กลับไปกินกาแฟก่อนนะคะ ไปกินกาแฟก่อนเพื่อนก่อน
Aso, nej.
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ หล่อมากดูสิ เพื่อนนาเองไม่แตกเตะ เฮ้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย